สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ดรนฤชิต ดำปิน อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และหัวข้อภารกิจ Go Green วันนี้เรากำลังพูดถึงปัญหาปลาหมอคางดำเอเลี่ยนที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไขอย่างไร ที่สำคัญคือความยั่งยืน เราได้ทราบถึงขณะนี้มีกระบวนการในการไปจัดการมันเยอะแยะ แต่ความยั่งยืนคือสิ่งที่เราควรจะต้องค้นหาให้ได้ใน Go Green วันนี้นะครับ ปัญหาตอนนี้มันยังไงครับ
ครับผม ปัญหาตอนนี้คือระบาดอยู่ประมาณ สิบเจ็ด จังหวัดแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็การระบาดผลของการระบาดตอนนี้คือทำลายทรัพยากร ธรรมชาติ โดยเฉพาะสัตว์น้ำอื่นๆเป็นสัตว์น้ำประจำถิ่นบริเวณชายฝั่งของประเทศไทยเรา
อืม ครับ ผมเห็นอาจารย์มีภาพใกล้ๆ
ครับ
ผมว่า
ผมมีภาพปลาหมอคางดำให้ดูครับ
บางคนอาจจะเห็นแบบไกลๆแต่ภาพอาจารย์ใกล้มากเลย อ่ะดูปลาหมอคางดำ
ครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของปลาหมอคางดำนะครับ จะเห็นว่าเป็นลักษณะคล้ายกับปลานิลมากเลย
อ่า
แต่ว่าจริงๆเขาอยู่ในวงเดียวหรือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกับปลานิล
อื ม ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเราเทียบกับปลานิลแล้วเราจะเราไปจินตนาการดูเกี่ยวกับปลานิลนะครับ ว่า ปลานิลก็จะกว้างกว่านี้ แต่นี่
อ๋อตรงไหนฮะ
เรียวเขานะครับโทษนะครับ
ตรงนี้
ตรงนี้เขา
อ๋อ
ค่อนข้างจะเรียวนิดนึง แต่ถ้าปลานิลเขาก็จะกว้างกว่า
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ดูตัวตัวค่อนข้างจะเล็กกว่า
อ่า
นะครับ ทีนี้ชีววิทยาของปลาหมอคางดำตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเขาจะมีการสืบพันธุ์เนี่ยจากถิ่นเดิมของเขาที่จากดูเอกสารงานวิจัยต่างๆเนี่ยหนึ่งถึงสี่ปีเขาสามารถที่จะ
ครับ
สืบพันธุ์วางวางไข่ได้แล้ว
อ่า
แต่ทีเนี้ยพอมาอยู่บ้านเราเนี่ยตอนนี้นะครับเขาก็มีการสืบพันธุ์วางไข่โดยที่ว่า วางไข่ พอตัวเมียนะครับมีการวางไข่เสร็จแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็ให้ตัวผู้อมไข่ไว้แล้วไข่เหล่านั้นก็จะฟักเป็นตัวอยู่ในปาก
ครับ อืม
ก็อยู่ในปากประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
ครับ
ซึ่งในการฟักไข่ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก วันครับ
อ๋อ ครับ
พอสี่ถึงหก วันตรงนี้คือก็คือคือจะอยู่ในปากของของเขา
ครับ
อาจจะต้องมีการ คิดว่าเขาน่าจะควบคุมเกี่ยวกับอุณหภูมิอะไรต่างๆด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อออกมาแล้วนะครับเมื่อประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เมื่อฟักออกมาแล้วเป็นตัวเริ่มว่ายน้ำได้
ครับ ครับ
ตัวพ่อก็จะปล่อยออกมา
ครับ
แล้วก็จะหากินตามธรรมชาติ
อ๋อ ไม่มัน
ครับ
ทนทายาทแล้วก็เป็นนักล่าที่เขากำลังพูดถึงครับ
ตอนนี้นะฮะคือพฤติกรรมของเขาคือกินทุกอย่างเป็นอาหารนะครับโดยเฉพาะแพลงก์ต้อนพืชแพลงก์ต้อนสัตว์
อืม
รวมถึงสัตว์หน้าดินสัตว์หน้าดินคือสัตว์ที่ คืบคลานหรือฝังตัวอยู่บริเวณพื้นท้องน้ำ
ครับ
นะเช่นพวกกุ้ง ลูกปู
อืม
ไส้เดือนต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่ง
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้เป็นอาหารธรรมชาติของสัตว์พื้นถิ่นของเรา
อืม
เขาก็จะกินทุกอย่าง แล้วก็พฤติกรรมการกินอาหารของเขาคือพูดได้ว่าลำไส้เขาค่อนข้างจะสั้นด้วย
อ๋อ งี้ก็กินบ่อย
กินแล้วก็ย่อยเร็ว
อา
กินแล้วก็ย่อยแล้วแล้วกินต่อกินต่ออย่างนี้เรื่อยๆแต่การกินของเขาคือ มันทำให้การเจริญเติบโตมันไม่ค่อยโตดีเท่าไหร่ แล้วก็เพศผู้นะครับเมื่อไหร่ที่เขาอมไข่ปุ๊บการกินอาหารเขาจะหยุดชะงักหรืออาจจะกินน้อยลง
อืม อา
เพราะว่าเขาต้องปกป้องลูก
ครับ
เป็นประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
อา
แต่ตัวเมียก็จะกินไปเรื่อย
อา
และตัวเมียหลังจากวางไข่แล้วประมาณยี่สิบกว่าวัน
ครับ
ก็เริ่มตั้งท้องใหม่
อ๋อโอ้โฮแพร่พันธุ์เร็วมาก
แล้วก็พร้อมที่จะเป็นอย่างนี้อีกเรื่อยๆซึ่งเอาง่ายๆว่าเราเฉลี่ยละหนึ่ง
อา
หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครอก
อา
ที่ดูว่าถ้าปีหนึ่งแล้วเขามีการ เขาเรียกว่าออกไข่ตลอดทั้งปีเมื่อมาอยู่ประเทศไทยครับ
นี่มันมาอยู่ นี่มันมาอยู่ในบ้านเรานานแค่ไหนแล้วครับ?
มามาอยู่ในบ้านเราตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับห้าสิบสามนี่นะครับตรงตรงนี้ขออนุญาตนะครับ
อา ครับ
แต่ว่าอันนี้คือหน่วยงานของกรมประมงก็ได้มีการอนุญาตแต่ตอนนี้อนุญาตนี้ยังไม่นำเข้ามาแต่เพิ่งนำนำเข้ามาเพื่องานวิจัยเพื่อพัฒนานะครับปลานิลแต่ว่าเมื่อนำเข้ามาแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จก็คือจากที่รายงานมาคือ
ครับ ครับ
ปลาที่นำเข้ามาแค่ สองพัน ตัวก็มีบางส่วนก็คือตายไปนะครับ
ต้นตอของเขาอยู่ที่กานา
ครับผม
ในแอฟริกา
ในแอฟริกาครับ
ซึ่งเขามีความคงทนต่อธรรมชาติสูง
คงทนครับซึ่งของกาน่าส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่บริเวณชายฝั่ง
อา
ที่เป็นน้ำกร่อยเขาก็จะ อาศัยอยู่ในน้ำกร่อยได้นะครับตรงนี้แล้วก็พอต่อมานะครับอันนี้เขาก็กำจัดหมดแล้วนะครับที่ได้แจ้งทางกรมประมงที่เราได้ดูข่าวต่างๆแล้ว
อืม ครับ ครับ
พอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับเกษตรกรที่เลี้ยงทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับอยู่บริเวณแถวอำเภออัมพวาครับ
ครับ
ก็ประสบปัญหาเรื่องการ การระบาดของปลาหมอคางดำเกิดขึ้นครับเพราะทำให้ผลผลิตของเขาเสียหาย
อืม อืม
นะครับต่อมาก็เริ่มมีการอะไร
บังคับใช้ทางกฎหมายแหละอา
ตื่นตัวครับบังคับใช้กฎหมายตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
แต่สิบปีให้หลังมันไป
ครับผม
สิบหก จังหวัด
ปัจจุบันนี้มีสิบหกจังหวัดแล้วครับผม
อ๋อจังหวัดไหนบ้างครับ?
เราเราอยากดูว่าจังหวัดไหนบ้างนะครับ นะครับ
อา
อ่านี่นะครับฝั่งตะวันออกนะครับจังหวัดฝั่งตะวันออกนะครับชายฝั่งนะครับจันทบุรีระยองนะครับชลบุรีตราดนะครับ
ครับ
แล้วก็มาฝั่งภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครก็เข้ามาแล้วนะครับอย่างที่เราได้ข่าวที่ออกมาเรื่อยๆและแล้วก็
อืม อา สามสมุทร
สามสมุทรนะครับและลงทางภาคใต้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าอยู่ในอ่าวไทยก่อนตอนนี้
แล้วก็มีราชบุรี ภาคใต้ อา
ยังไม่ข้ามไปฝั่งอันดามัน
ครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องเฝ้าระวังกันต่อไปครับที่จะต้องป้องกันเพื่อรักษายังไงบ้าง
อืม
นะครับตรงนั้นเองครับ
งั้นตอนนี้กระบวนการที่เขาจัดการกับมัน คือทำยังไงบ้างครับ?
ตอนนี้กระบวนการอย่างที่ผ่านมาตอนนี้คือหนึ่งก็คือ ให้ประชาชนนะครับแล้วก็มีจากของรัฐบาลนะครับตอนนี้คือให้ประชาชนจับ อาจจะนำไปขายกิโลละสิบห้าบาทอย่างอย่างที่เราเห็นในข่าวต่าง
ครับ ครับ
นะครับอันนั้นคือประเด็นหนึ่งจริงๆแล้วก็เป็นการจับออกโดยอย่างเร่งด่วนนิดหนึ่งตรงนั้นเองนะครับ
ครับอืม
กับอีกประเด็นที่สองก็คือการใช้ปลากระพงขาวซึ่งเป็นปลาผู้ล่า
ครับ
นะครับอยู่ในธรรมชาติอยู่บริเวณชายฝั่งอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งปลาหมอคางดำก็ระบาดอยู่บริเวณชายฝั่งอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าในชายฝั่งตรงนี้นะครับก็คือส่วนใหญ่เวลาปลากระพงปล่อยแล้วเนี่ย ที่ดูแล้วถ้าเราปล่อยตัวเล็ก
ครับ
ซึ่งปากของเขาก็ยังเล็กตามแต่ว่าปลาหมอคางดำมันใหญ่บางทีก็ไม่สามารถที่จะไป
อ๋อ
กินปลาหมอคางดำได้หมด
อ๋อ
แต่ว่าต้องใช้เวลาจริงๆแล้วนะ อย่างเมื่อเช้าผมได้ดูชาวบ้านนะครับเขาเลี้ยงปลาหมอคือเดิมมีปลาหมอคางดำอยู่เขาปล่อยปลากระพงไป
ครับ ครับ
สุดท้ายปลากระพงยังไซส์ใหญ่แล้วเหมือนเหมือนกันประมาณหนึ่งกิโลแต่ยังไม่สามารถกิน
กินมันได้
กินมันได้เพราะว่าพฤติกรรมของงบพอมีผู้ล่าอยู่ใกล้นะครับ
อืม อืม
เขาจะขยายครีบออกมา กางครีบออกมาเลยซึ่งครีบหลังของปลาหมอคางดำเป็นหนามบางทีผู้ล่าก็กลัวเหมือนกันก็ไม่ค่อยล่าแต่ว่าถ้าจะจัดการดีคือต้องเอาปลากระพงตัวใหญ่
อ๋อ อ้อ อา อืม
เอาไปกินให้หมดเพราะว่าพวกนี้คือของของเขาไซส์อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณที่สิบห้าเซน
ครับ
ในประเทศไทยเรา
อืม
ที่ว่าต้องเอากระพงตัวใหญ่เข้าไปไปจัดการอันนี้แต่ว่าในการใช้ปลากระพงตัวใหญ่นี่ต้องน้ำค่อนข้างลึกนิดหนึ่ง
อา ใช่
แต่ที่ประสบปัญหาคือตอนนี้คือปลาหมอคางดำไม่ได้อยู่ที่น้ำลึกด้วยอย่างเดียว
อา
อยู่ที่บริเวณร่องน้ำตื้นๆด้วยครับและตรงนี้แหละครับสิ่งที่
ครับ
เขาไปอยู่เป็นกลุ่มใหญ่เลย
อา
อย่างที่ผมเจอที่เพชรบุรีเขาเช่นเดียวกันครับก็อยู่ในคลองเล็กๆอยู่บริเวณชายฝั่งแล้วก็จะลอยหัวเต็มไปหมดเลย
แสดงว่าวิธีที่กำลังจัดการกับมัน
ครับ
เช่น การจับหรือปล่อยสัตว์ผู้ล่า ก็ยัง ดูแล้วยัง <chuckles> อาจารย์กำลังจะพูดถึงอา
ยังพูดตรงๆนะครับ <laughs> ก็ก็ยัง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 ไม่สามารถจัดการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ฮะ อา อืม
เพราะทำไมเราต้องใช้เวลาเพราะว่า เขาอยู่นี่มาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว
อา ใช่
เขาจริงๆเขาเพิ่งระบาดมาเขาเรียกว่าเพิ่งระบาดหรือมีการกระจายหรือว่าเพิ่งมีความชุกชุมเนี่ย
ครับ
สองสามปี
อืม
แต่ว่าปีนี้อาจจะเจอปัญหา ที่รุนแรงขึ้นเพราะว่ามันเพิ่มจำนวนขึ้นมามาก
ทีนี้เขาเพิ่มด้วยวิธีการ
เพิ่ม
โลกร้อนใช่ไหมครับ?
อ่าทีนี้ทำไมปัจจุบันนี้เขาถึงเพิ่มประชากรขึ้นมาเยอะนะครับหนึ่งก็คือโลกร้อนเพราะโลกร้อนอย่างที่เราคืออุณหภูมิของอากาศเพิ่มสูงขึ้น
ครับ อืม
นะครับ พูดง่ายๆว่าพออุณหภูมิของอากาศเพิ่มสูงขึ้น อุณหภูมิของน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย
อาจารย์กำลังจะบอกว่ามันปรับตัวได้และขยายพันธุ์ได้ดี
ใช่ครับผมใช่ครับขยายพันธุ์ได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะหนึ่งที่เราพบในบริเวณชายฝั่ง
ครับ
เขาสามารถอยู่ใน ในใน ในแหล่งความเค็ม
ครับ
ต่ำถึงความเค็มสูงได้
อา
แล้วก็เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเขาก็สามารถปรับได้แล้วก็อัตราอุณหภูมิยิ่งสูงเนี่ยอัตราการฟักก็จะเร็วขึ้น
โอ้ มันเป็นเอเลี่ยนเหมือนในหนังเลยนะเนี่ย
อ่าเป็นเอเลี่ยนใช่ครับ
อา
คืออันนี้เป็นงานวิจัยมาตั้งนานแล้วว่าถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นการฟักก็จะเร็วขึ้น
อืม
แล้วก็พออุณหภูมิสูงขึ้นมันเป็นสัตว์เลือดเย็น
ครับ
อุณหภูมิตาม ตามสภาพแวดล้อมของของของสิ่งแวดล้อม อุณหภูมิสูง ร่างกายเขาสูงขึ้น อัตราการหมดเมเขาเรียกว่าการกินอาหารการย่อยสลาย
อา ครับ
ในร่างกายเขาสูงขึ้นด้วย
เออ
เร็วกินเร็วย่อยเร็ว
งั้น งั้นตอนนี้
กินต่อเนื่อง
ตอนนี้เรากำลังเมื่อกี้เราพูดแล้ววิธีการจับวิธีการอ่าปล่อยสัตว์ผู้ล่าหรืออะไรต่างๆตอนนี้มันอาจจะยังไม่ไม่เต็มที่นะเรากำลังจะหาวิธีการแก้ไขอย่างยั่งยืนอาจารย์เราจะทำยังไง
หนึ่งนอกนอกจากที่เราเราจับกันอยู่แล้วอันนี้คือเราเราแก้ปัญหาที่ปลายละเอียดแล้วนะครับก็คือมันเกิดขึ้นแล้วนะครับไม่ว่าปล่อยปลาผู้ล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอีกอันหนึ่งเราก็ต้องจริงๆแล้วเนี่ยในการจัดการเนี่ยก็คือต้องมีการทำการศึกษาวิจัย
ครับ ครับ อืม
ดูว่าตอนเนี้ย เขาการเติบโตกินยังไงมีจุดอ่อนตรงไหนเราจะเพื่อที่จะมามาแก้ไขตรงไหนยังไงบ้าง
อืม
สองก็คือการติดตามตรวจสอบครับ
ครับ
ติดตามตรวจสอบในแหล่งน้ำครับอาจจะปีหนึ่งสองถึงสามครั้งในแหล่งน้ำที่มีการระบาดและก็แหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ที่คิดว่ามีแนวโน้มโอกาสที่จะไประบาดอีกเพื่อ ที่จะดูประชากร
ครับ
เพื่อหาแนวทางในการจัดการ
อืม
มอนิเตอร์ว่ามีการฟื้นตัวดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเรามีมาตรการจับอยู่อยู่แล้วแต่ถ้าประชากรเขาลดลงแต่มีสัตว์ประจำถิ่นเพิ่มมากมากขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บอันนั้นก็คือเริ่มเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วครับ
ครับ มีสัตว์ผู้ล่า
อ่าครับแล้วก็มีสัตว์ผู้ล่าทางธรรมชาติคือพูดได้ว่าเป็นศัตรูของของปลาหมอคางดำคือนอกจากปลากระพงคือหรือว่าเป็นสัตว์ผู้ล่าแล้วก็คือจะเป็นกลุ่มนกก็คือเป็นกลุ่มนกน้ำนะครับเช่นกลุ่มนกเป็นกลุ่มนกนกนกยางนะอย่างนี้เป็นนกยางเปีย
ครับ ครับ
อันนี้เป็นนกยางโทนใหญ่แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือคานน้ำพวกนี้จะดำน้ำเข้าไปจับ
ครับ อา
ปลาในน้ำเลยนะครับ
แสดงว่านอกจาก
แต่ครับ
ปลาที่เป็นนักล่าแล้วเรามีพวกนี้ช่วยด้วย
ครับผมแต่ว่าประชากรเหล่านี้ก็กินกันไม่ทันเหมือนกันเพราะนั้นเขาเขามีการเพิ่มจำนวนขึ้นมามากขึ้นด้วย
อา อืมงั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกว่าวิธีที่เราจะแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนนอกจากการที่เรากำลังทำอยู่ทุกเวลาวันเนี้ยจับเอามาขายเอามาอะไรต่างๆนานาหรือว่าปล่อยสัตว์ผู้ล่าเราต้องติดตามตรวจสอบ
ใช่
เราต้องมีการวิจัยเพิ่มขึ้นว่าเขาจะพัฒนาตัวเองหนีโลกร้อนปรับตัวอยู่กับโลกร้อนได้ดีขึ้นไปอีก
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
สิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะจัดการเขาสำเร็จอย่างยั่งยืนคือ
เกตประชากรของ ปลาหมอคางดำลดลงแต่มีสัตว์ประจำถิ่นเราเข้ามา
ครับ อ่า
เมื่อมากมากขึ้นทั้งความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ
ทั้งอะไรกลับมาแสดงว่านั่นคือ อ่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและชัยชนะของเรามาแล้วครับผม
ชัยชนะของเรามาแล้ว อ่า ความต่างในตอนนี้ก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นข่าวที่กำลังจับอยู่นี้มันมีแต่ปลาหมอคางดำไง
ครับ
มันไม่มีสัตว์ท้องถิ่นตรงนั้นเลยนั่นหมายความว่ามันกำลังยึดท้องน้ำตรงนั้นและนี่คือสิ่งที่เราจะติดตามตรวจสอบไปด้วยกันนะครับว่าเราจะสามารถยึดคืนระบบนิเวศเราคืนมาจากปลาหมอคางดำได้หรือไม่นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับที่มา
ไม่มีสัตว์อื่นเลยครับผม ครับ ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ร่วมให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับ
ครับ ยินดีครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรสักครู่ครับ